สวัสดีค่ะ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่session T Minute How to นะคะ วันนี้จะมาแนะนำการตั้งค่าสำหรับตัว RAP 1200P นะคะ VLAN port แต่ละ VLAN เลยว่าเราต้องการตั้งค่าเนี่ยทำอย่างไรได้บ้าง เดี๋ยวมาแนะนำตัว Product ที่หนึ่งในส่วนของตัว RAP 1200P นะคะ เป็น 11 AC Wave 2 นะคะ ตัวพอร์ต LAN ทั้งหมดเป็นกิกะบิตเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีพอร์ต LAN ให้ทั้งหมด 4 พอร์ตนะคะ ซึ่ง 1 ใน 4 พอร์ตเนี่ยสามารถจ่าย PoE out ได้ด้วยก็คือเป็น 802.3 AF หรือว่าประมาณ 15 วัตต์นะคะ วันนี้ที่เราจะมาทดสอบในการ config เนี่ย ก็จะเป็นในลักษณะที่นำตัว access point นะคะ ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ให้กับ client แล้วก็เราจะมาโชว์วิธีการตั้งค่าสำหรับพอร์ต LAN แต่ละพอร์ตนะคะ พอร์ตที่ 1 เนี่ยอาจจะเชื่อมต่อกับตัว IP phone ซึ่งเราต้องการให้เป็น access VLAN เบอร์ 10 ส่วนพอร์ตที่ 4 เนี่ยเราต้องการตั้งค่าเป็น access VLAN เบอร์ 30 เพื่อเชื่อมต่อกับตัว IPTV นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตั้งค่าอย่างไร ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องล็อกอินเข้าไปที่ตัวอุปกรณ์ก่อนนะคะ หลังจากเราเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราสามารถคลิกเข้าไปที่ปุ่ม Setup ได้เลยนะคะ เขาก็จะขึ้นเมนูขึ้นมา ให้เราทำการเลือกที่เมนู Basic นะคะ แล้วก็ตัว LAN Port หลังจากนั้นเนี่ย เราทำการเปิดตัวพอร์ต VLAN ก่อนนะคะ กดโอเคได้เลย และทำการกด Add ค่ะ ใส่ VLAN ที่เราต้องการลงไป VLAN เบอร์ 10 เป็น IP phone นะคะ VLAN เบอร์ 20 นะคะ เป็น IPTV IPTV ค่ะ หลังจากที่เราสร้างตัว VLAN เรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เรามาทำการคลิกนะคะ ที่พอร์ต VLAN เดี๋ยวรอโหลดสักครู่หนึ่งเรามาคลิกที่พอร์ต VLAN ตรงนี้นะคะทำการเลือกเลยว่าพอร์ตที่ 1 เนี่ย เราบอกว่าเราต้องการให้ assign เป็น access port นะคะ ที่ VLAN เบอร์ 10 พอร์ตที่เหลือเราทำการใส่เป็น not join ไปก่อน แล้วทำการเปิด untag นะคะสำหรับความหมายของพอร์ตเนี่ย เดี๋ยวนัดเพิ่มเติมให้นิดนึงก็คือ untag เนี่ย เปรียบเสมือนเราต้องการ assign เป็น access port ส่วน tag เนี่ยก็คือเป็นเหมือน trunk port นะคะ และ not join ก็คือเหมือนเราไม่ต้องการให้ VLAN นี้โชว์เข้ามาที่พอร์ตนี้เลยนะคะ ในส่วนของพอร์ต 4 แน่นอน VLAN เบอร์ 1 เรา not join ไปนะคะ แล้วก็เรามา untag ที่ VLAN เบอร์ 20 สำหรับเชื่อมต่อกับ IPTV จากนั้นกด save เรียบร้อยค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้ขอบคุณค่ะ